สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง KruMuai Channel กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ Covid สิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวเราค่อนข้างมากเลยทีเดียว ช่วงนี้กำลังระบาดหนักเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Covid สิบเก้า กันบ้างนะคะ โดยหัวข้อแรกก็คือ สี่ สายพันธุ์อันตรายของ Covid สิบเก้า ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า Covid สิบเก้า เนี่ยสามารถกลายพันธุ์ได้หลายสายพันธุ์ แต่สี่สายพันธุ์อันตรายมีอะไรบ้างเรามาดูกัน สายพันธุ์แรกนะคะคือสายพันธุ์แกมมาหรือสายพันธุ์บราซิล เป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นๆ สามารถเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ และยังลดประสิทธิภาพของวัคซีนอีกต่างหากนะคะ มาดูที่สายพันธุ์ที่สองกันเลยค่ะ สายพันธุ์ที่สองคือสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งแพร่ระบาดค่อนข้างมากในประเทศไทยกันเลยทีเดียวนะคะ เลี่ยงภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุด แถมยังแพร่กระจายเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นถึง สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ มาดูสายพันธุ์ที่สามคือสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดีย สายพันธุ์นี้นะคะกำลังแพร่ระบาดหนักในประเทศของเราเลยนะคะ เพราะมันระบาดเร็ว แถมแพร่เชื้อง่าย หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันได้อีกต่างหาก มาดูที่สายพันธุ์ที่สี่ คือสายพันธุ์เบต้า หรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ ระบาดรวดเร็ว แพร่เชื้อไวขึ้นราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ แถมยังลดประสิทธิภาพของแอนติบอดีอีกต่างหาก นี่ก็คือสี่สายพันธุ์อันตรายของ Covid สิบเก้า ที่เราจะต้องเรียนรู้ไว้นะคะ ทีนี้เรามาดูที่หัวข้อถัดไปกันสิว่าจากสายพันธุ์อันตรายของ Covid สิบเก้า เรามาดูกันสิว่าจุดเสี่ยงติดเชื้อ Covid สิบเก้า เมื่อจับแล้วเราจะต้องรีบล้างมือมันมีจุดเสี่ยงไหนกันบ้างนะคะ มาดูเลยอ่าจุดเสี่ยงแรกคือลูกบิดที่จับประตู เพราะว่าเราจะจับหรือบิดประตูค่อนข้างที่จะบ่อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นจุดสัมผัสที่ค่อนข้างมีผู้คนหลากหลายมาจับหรือบิดประตูกับเรา ห้องน้ำสาธารณะ ราวบันได เมื่อเราสัมผัสจุดเหล่านี้จะต้องรีบล้างมือหรือล้างเจลแอลกอฮอล์ทันทีนะคะ มาดูที่จุดเสี่ยงถัดมา ไมโครโฟน เมื่อเราต้องใช้ไมโครโฟนร่วมกับผู้อื่นก็ถือเป็นจุดเสี่ยงในการสัมผัสนะคะ ราวจับสาธารณะ และที่สำคัญเลยก็คือโทรศัพท์นั่นเอง ซึ่งเราจะสัมผัสและจับกันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะต้องหมั่นล้างมือ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หรือล้างเจลแอลกอฮอล์อยู่สม่ำเสมอนะคะ จุดเสี่ยงสัมผัสถัดมานะคะ ใช้บ่อยเช่นกันคือเหรียญและก็ธนบัตรนั่นเอง เพราะเราต้องใช้จ่ายนะคะ ในการซื้อของซื้ออาหารการกินนะคะ โต๊ะทำงาน ตู้ เอ ที เอ็ม เวลากดตังค์นะคะ ก็จะมีผู้คนมากดค่อนข้างเยอะ ก็จะเป็นจุดเสี่ยงสัมผัสอีกจุดหนึ่งนะคะ ถัดมาจะเป็นที่เปิดประตูสาธารณะตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ปุ่มกดลิฟต์หรือแม้กระทั่งรถเข็นนะคะ ในห้างสรรพสินค้า เมื่อเราสัมผัสจุดเสี่ยงต่างๆเหล่านี้นะคะ ควรจะรีบล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาดนะคะ หรือจะล้างเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดเสี่ยงที่เราสัมผัสค่อนข้างบ่อยในชีวิตประจำวัน เมื่อรู้จักสายพันธุ์ของ Covid สิบเก้า ที่อันตรายแล้ว รู้จักจุดเสี่ยงที่เราจะต้องสัมผัสอยู่เป็นประจำในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันสิว่ามาตรการในการป้องกันนะคะ ก็คือเราจะยึดหลัก ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ปลอดภัยอุ่นใจห่างไกลโควิด มาดูซิว่ามาตรการนี้นะคะ มีขั้นตอนอะไรกันบ้าง มาที่ตัว D ตัวแรกกันเลยทีเดียว D distancing คืออยู่ห่างไว้ในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ เพื่อที่จะได้อะลดการแออัดหรืออยู่รวมกันในที่ค่อนข้างมากจะต้องอยู่ห่างกันไว้นะคะ ต่อมาตัว M mask wearing ก็คือใส่แมสกันนะคะ เมื่อเราอยู่ร่วมกับผู้คนหลายๆคนหรือตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็ควรจะสวมใส่แมสทั้งเวลาออกไปข้างนอกออกไปซื้อของนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสนะคะ ถัดมาคือตัว H ก็คือ hand washing หมั่นล้างมือ ไม่ว่าจะล้างมือด้วยสบู่นะคะ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ถัดมาเป็นตัว T take the temperature คือวัดอุณหภูมิ หมั่นวัดอุณหภูมินะคะว่าอ่าเช็คตัวเองว่าอุณหภูมิสูงเกินไปหรือเปล่านะคะ T ตัวถัดมาก็คือ testing การตรวจหาเชื้อเมื่อรู้สึกว่าตัวเองมีอาการอ่าที่เสี่ยงต่อ Covid สิบเก้า ก็ควรจะไป testing เพื่อตรวจหาเชื้อนะคะ และสุดท้ายในมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ของเราก็คือ A application ไม่ว่าจะเป็นไทยชนะหมอชนะเพื่อเช็คอาการนะคะ หรือตอนนี้นะคะแอปพลิเคชันก็สามารถให้เราจองการฉีดวัคซีนได้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมาตรการของ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ในการป้องกัน Covid สิบเก้า นะคะ นี่ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Covid สิบเก้า ที่เราได้ศึกษากัน ไม่ว่าจะเป็นสี่สายพันธุ์อันตราย จุดเสี่ยงสัมผัสที่เราจะต้องหมั่นทำความสะอาดตัวเองหลังจากที่ได้สัมผัสจุดเสี่ยงนี้ และมาตรการการป้องกัน Covid สิบเก้า ที่เราสามารถปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันนะคะ หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้ามาตอบให้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง KruMuai Channel กันด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้รับข่าวสารความรู้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ปัจจุบันหรือวิทยาการคำนวณนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ